สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะน้องฟ้ากลับมาแล้วค่ะ
กลับมาแล้วจ้า
อ้าวมารายงานตัวกับป้าป้าหน่อยเนาะน้องฟ้ากลับมาแล้วค่ะ ไปเรียนกลับมาแล้วใช่ไหมคะ
กลับมาแล้ว
โอ้แล้ววันนี้มีคุณครูสอนอะไรบ้างคะ สอนอะไรบ้างเอ่ย
บอน
อ๋อ บอลคือ โยนบอลเหรอ
บอน
อ่าแล้วเรียนอะไรเพิ่มเติมไหม
บอน
อ๋อ แล้วเมื่อกี้หนูบอกว่าไปซ้อมอะไรนะซ้อมเต้น
ตาย
อ๋อไปซ้อมเต้นเพลงอะไรน้องใต้
เออ
แล้วหนูหนูจะไปเต้นตอนไหนคะ
ห้องเรียน
อ๋อไปเต้นที่โรงเรียน ใครสอนเอ่ย
นุช
ครูนุช ใช่ไหม โอ้โอ้ไหนไหนไหนขอท่าอีกสักนิดนึงนิดนึงอ๋อเอาเต้นแบบไหนนั่งนะ
ตาย
อ๋อแต่ ขอขอสักท่าได้ไหมขอสักท่าได้ไหมอ่าซ้อมซ้อมให้แม่ดูหน่อย
ได้ อืม
คุณครูสอนยังไงบ้าง อือหืออือหืออ่ะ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  อ๋อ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  แล้วมีอ๋ออ๋ออ่ะ อ๋อโอเค อ๋ออ๋อโอ้โหโอ้โหโอ้โหอ่ะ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 
ตาย
อืม
ตาย
อ๋อ อะไรคะ น้องฟ้าทำอะไรคะ น้องฟ้าจะทำอะไรคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องฟ้าจะทำอะไรคะ อืม น้องฟ้าทำอะไรคะบอกได้ไหมคะ
ให้ลูก
อ๋อทำการบ้านส่งครู
ครู ให้พ่อ
อ๋อ อืม
ให้แม่
โอ้ให้แม่
ให้พ่อ
โอ้โหให้ใครอีก
นุช
อ๋อให้ครูนุชอืม คือเนื่องจากว่าน้องฟ้าเขาเขาพูดอ่า หลายๆคำไม่ได้นะคะทุกคน น้องเขาจะพูดแค่คำสั้นๆได้ค่ะ
นุช นุช
เพราะคำที่แบบพูดยาวๆแบบต่อคำอย่างเงี้ยจะพูดไม่ได้นะคะ แล้วก็จะแบบพูดคำเดียวได้หรือ สองคำสองพยางค์ได้แค่นี้เอง
อืม
โอ้ นี่ก็ดี ดีใจนะอ่ะ ตั้งใจมากนะ อือหืออือหือ นี่ค่ะ <laughs> อ้าว อ้าว อารมณ์ อารมณ์ศิลปินมาแล้ว อื้อหือ เป็นนักร้องด้วยนะคะ เขา
หาเพลง
อืม เขาจะเป็นนักร้อง เป็นนักแสดงใช่ไหมคะ
ทุก ทุก ตายทุก
<laughs> เอ้ย เป็นนักแสดงด้วยนะคะ
ทุก บ่เปิดเพลงเลย
อ๋อ เอา เอาลำสวยๆค่ะ ลำ ลำให้ป้าลุงดูอะ สวยๆ อ่ะ งามๆ งามๆ ลำได้บ่ ลำงามๆ
ได้
สวยๆนะ อ่า อย่าเปิด อย่าเปิด ลำแบบว่าบ่ต้องมีดนตรีได้บ่
บ่มี
บ่ได้เนาะพี่น้อง บ่ได้นะคะ มันต้องมีเสียงเพลง เสียงเพลงบ่ได้นะคะ สวัสดีจ้า น้องฟ้าเฮ็ดหยังล่ะคะ
ผม
โอ้ น้องฟ้าเด็ดชะอมให้แม่บ่ลูก ฮะ
ขาย
โอ้ เด็ดชะอมไปขาย
พาไปโรงเรียน
โอ้ ขายเอาตังค์ให้ลูกไปโรงเรียน
อืม
บ่
อืม
โอ้ ลูกจะเอาตังค์ไปโรงเรียน
อืม
อืม ลูกเอาซอยอั่นแม่หาเงินบ่
อืม้
โอ
พอหาเงินบ่เป็น
เออ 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 ลูกต้องอั่นซอยแม่เฮ็ดของขาย เอาเงินไปโรงเรียน น้องฟ้าว่า โอ้ คือเก่งแท้ เก่งบ่
พอเล็
หืม เก่งดอก น้องฟ้าเก่งเนี่ยเห็นนะ
พอตกบ่
เออ
ตกบ่เป็นบ่ตก
อ้าเด็ดก็เป็นบ่
ตก
ฮะ
ตกบ่เป็นบ่
แม่บ่
พ่อ
เป็น
ฮะ
เป็น
เป็นบ่
โอ้ บ่เก่งเท่าน้องฟ้าดอก น้องฟ้าเก่งสุดแล้วเนี่ย
พ่อ ตก
เฮ็ดให้แม่ก็เป็น
ตก
อ่ะ
พ่อตกบ่
โอ้ ซอยแม่เฮ็ดงานบ่เด้อเด้
ตกตกพ่อ่ตก
ฮะ ถายให้คุณนุชเบิ่งบ่
นุดเบิ่ง
หืม โอ้ คุณนุชเบิ่ง บอกน้องคุณนุชแล้ว น้องฟ้าก็ซอยแม่เฮ็ดงานอยู่เด้อจ้า บอกเงี้ย
พาไปโรงเรียน
<laughs> ไปโรงเรียน
อืม
จะไปโรงเรียน โอ้ ไปโรงเรียนนี่มีเพื่อนบ่ล่ะคะ ฮะ
นี่
เอามีอีกแล้ว แล้วเราวันวันนี้จำจำชื่อเพื่อนได้บ่
จำได้อยู่
อ๋อ จำได้ ชื่ออะไรล่ะ เพื่อนชื่ออะไรนะ ฮะ
เอ็ดนี่นี่
เอ้า <laughs> กันไหนหนูบอกว่าจำได้ แต่ลูกเพื่อนชื่ออะไรอ่ะ ฮะ
เฮ็ดเวียก
โอ้ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่
ให้แม่ทุกขาย
โอ้ โอ้ เฮ็ดให้แม่ขาย โอ้เก่งสุดยอดเลย
พอ ตบบ่
อ่าตบมือให้ตัวแบบนี้เก่งเนาะ
พอเลยทุก
ปรบมือปรบมือรัวๆให้โลดแบบนี้เนาะ
จูพอตบเป็นบ่
ไป โอ้ยตบเป็นตัว
บ่หายบ่
บ่ฮ้ายอุ้ยไผสิฮ้ายแบบนี้เนาะแม่บ่ฮ้ายเลยแม่แฮ่งดีใจแล้วลูกช่วยแม่เฮ็ดงาน
พอเลย
เอาเด็ดจะอมมื้อเด้อวะบักหลายๆหนึ่งเด้นี่
ทุก
สิเด็ดเบิดบ่นี่
เบิด
โอ้ ปาดโตสิเด็ดให้เบิดเลยแม่นบ่ เด็ดให้เบิดเลยให้แม่นะ โอ้ เก่งบ่ เก่งบ่คะน้องฟ้าเก่งบ่คะถามป้าลุงเด้
อืม เก่ง
เนาะน้องฟ้าเก่งบ่คะ บ่บ่เบิ่งกล้องเลยบ่
เบิ่งดู
เบิ่งอยู่ รู้บ่ว่าแม่ถ่ายคลิปให้
ใช้ชีพเป็น
ว้าย แม่สิเอา เอาอันคลิปน้องฟ้าไปให้คุณครูเบิ่งว่าคุณครู เนี่ยน้องฟ้าเนี่ยอยู่บ้านเนี่ยช่วยแม่ทำงานเด้อจ้าช่วยแม่เนี่ยก็เด็ดชะอมให้แม่ไปขายแม่นบ่ อืมเอาเงินไปโรงเรียนน้องฟ้าว่า
อืม
เพราะว่าน้องฟ้าอยากเรียนหนังสือเนาะ โอ
ถือ้ ถือนม
อ๋อเอาไปซื้อนมพร้อม
นุชถือไห
อ๋อเอาไปไว้ให้ครูนุชซื้อนมให้
อืม
อ๋อหนูยังกินนมอยู่อ๋อหนูหนูยังบ่ทันได้โตเนาะ
นมนมให้นางดู
อ๋อจ้ะจ้ะ โอเคเนาะบัดนี้
จุ๊บ จุ๊บ